สถานการณ์ต่อไปจำเป็นมากนะคะสำหรับการติดต่อสถานที่ราชการ หากเราต้องการทราบวันเวลาทำการ เราจะมีวิธีถามแบบนี้ค่ะ
Gespräch G.
บทสนทนา G
Guten Tag, Nationalmuseum.
Entschuldigen Sie, von wann bis wann ist das Museum geöffnet?
Von 9 bis 17 Uhr.
Ist das Museum am Sonntag zu?
Nein.
Wirklich? Und wann ist es zu?
Am nationalen Feiertag.
Alles klar, vielen Dank.
เราลองมาฟังกันดูอีกครั้งค่ะ
Guten Tag, Nationalmuseum.
สวัสดีค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะ
Entschuldigen Sie, von wann bis wann ist das Museum geöffnet?
ขอโทษนะครับ ที่นั่นเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
Von 9 bis 17 Uhr.
เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงค่ะ
Ist das Museum am Sonntag zu?
วันอาทิตย์ปิดหรือเปล่าครับ
Nein.
ไม่ปิดค่ะ
Wirklich? Und wann ist es zu?
เหรอครับ ปิดเมื่อไหร่ครับ
Am nationalen Feiertag.
ปิดวันหยุดประจำชาติค่ะ
Alles klar, vielen Dank.
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
Wortschatz.
เรียนบทสนทนากันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้กันค่ะ
Nationalmuseum.
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
Geöffnet.
เปิด
Zu.
ปิด
Feiertag.
วันหยุดประจำชาติ
Sonntag.
วันอาทิตย์